ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับสำหรับ ชาว Facebook และก็รวมไปถึงชาว YouTube ทุกคนนะครับ สำหรับในค่ำคืนแบบนี้นะฮะ ก็วันนี้เรฟมี WiFi Hotspot ที่จะมาแนะนำเพื่อนๆกันในการที่จะปล่อย WiFi Hotspot จากโน้ตบุ๊กเพื่อที่จะ ใช้อุปกรณ์อื่นๆเล่นเน็ตนั่นเองนะครับ ในวันนี้เนี่ยผม อยากจะมาแนะนำในเรื่องในในโปรแกรมชื่อว่านะครับชื่อ Baidu นะ Baidu มันออกเสียงไงไม่รู้ Baidu WiFi Hotspot นะครับออกเสียงแบบนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ หลายๆคนก็อาจจะรู้จักในในในโปรแกรม Baidu พี ซี Finder นะครับที่สามารถจัดการ พวกไฟล์ขยะต่างๆภายในเครื่องของเราแล้วก็เร่ง speed ในในเครื่องของเรานะครับ มันก็ใช้ได้ดีพอสมควรนะครับและไบ Baidu เนี่ยก็มีทั้ง แอนตี้ไวรัสนะครับแล้วก็เบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็ Hotspot นะครับตอนนี้ที่เขาทำมาเพื่อให้เราใช้อย่างฟรีๆนะครับโอ้โหตบมือเลยครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับใครที่ ยังไม่ ไม่รู้จักนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะก็อยากให้เพื่อนๆนะครับคลิกที่ Baidu พี ซี Finder นะครับสำหรับคนที่ ยังไม่ได้ดาวน์โหลดมาหรือว่า ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีนะฮะ เดี๋ยวเราไป นี่เลยครับเว็บไซต์นะครับ Google เลยครับ แล้วพิมพ์ก็ว่า Baidu Baidu นะฮะ Baidu A I D O D U นะครับ โอเคขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ ให้ไปที่นี่เลย นะครับ คุณก็ทำการนะฮะดาวน์โหลดนะฮะดาวน์โหลดมันเลยนะฮะดาวน์โหลดคลิกดาวน์โหลดมา มันมีทั้งรองรับได้ทุกเวอร์ชันในใน Windows หลายๆ Windows นะก็มี Windows แปด Windows เจ็ด Windows Vista เอ็กซ์ พี นะ รองรับถึงสามอ่าสามสิบสองบิตแล้วก็หกสิบสี่บิตเลยทีเดียวนะฮะ เพื่อนๆก็เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะฮะเพื่อนๆก็ติดตั้งได้เลยนะฮะแต่ผม ติดตั้งในเครื่องเรียบร้อยนะฮะ โอเค เมื่อผมติดตั้งเรียบร้อยนะฮะก็ ผมจะข้ามเดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนเลยนะครับไม่ผมไม่ไม่สอนในเรื่องของการติดตั้งแต่ว่าถ้าจะจะดูก็ดู อีกวิดีโอหนึ่งนะครับโอเค ก็ไปที่ Baidu พี ซี Finder นะครับ อ่าจากนั้นก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะฮะ เนี่ยให้เพื่อนๆนะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเหมือนกับ สัญญาณ Wi-Fi นั่นเองนะครับ ก็จะเขียนว่า WiFi Hotspot นะครับ เปลี่ยนคอมพิวเตอร์ของคุณให้กลายเป็นจุดกระจายสัญญาณ Wi-Fi นะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าถ้าหากว่าคุณยังไม่มีเวลาคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะ ให้เราดาวน์โหลดมานะครับ แล้วก็จะมาเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราปิด Baidu พี ซี Finder ไปก่อนนะครับ โอเค นะฮะ ทีนี้นะครับ มันก็จะบอก ชื่อ Wi-Fi ของเรานะครับ Wi-Fi name นะครับ นี่ก็คือ พี ซี Fighter ห้าสอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็จะมีรหัสนะครับ password นะครับ ให้เรานะครับ แล้วเราก็ นำรหัสเหล่านี้แหละนะครับ ในการที่จะใช้อุปกรณ์อื่นๆเข้ามาล็อกอินนะครับ อ่า สำหรับอุปกรณ์อื่นๆก็ใช้ล็อกอินแบบทั่วๆไปอย่างที่เราเคยล็อกอินกันนะครับ มัน ง่ายนะครับ แล้วก็คิดว่ามันเร็วพอสมควรนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ โปรแกรมอื่นๆนะครับสำหรับ WiFi Hotspot เดี๋ยวเราจะมาทดสอบใช้งานดูนะครับสำหรับในมือถือ ตอนนี้ผมเปิดแล้วนะครับ เปิด Hotspot แล้วนะครับ เข้าเข้า อ่านะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ย เมื่อเราล็อกอินเข้ามานะครับ มันก็จะแจ้งสถานะนะครับว่า มีการ ใช้งานอินเทอร์เน็ต กี่ K กี่เมกนะครับสำหรับอุปกรณ์นั้นๆนะครับ อันนี้เป็นของ mobile นะครับ Data Insurance นะครับ นี่เลยนะครับ ในการดาวน์โหลดในการ service ของข้อมูลนะครับ ที่ในการดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็จะแจ้งสถานะว่ามีกี่เครื่องนะครับ อันนี้มีหนึ่งเครื่องนะครับ มีหนึ่ง user ที่เข้ามาใช้งาน ชื่อนี้นะครับ นี่นี่มันบอกคือบอกคือบอกรายละเอียดได้ละเอียดมากนะครับ ผมชอบตรงนี้แหละครับ โอเค ยังไงก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ ถ้าหากว่าผมทำวิดีโอไม่ได้เรื่องยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ ต้องการเปลี่ยนโปรแกรม WiFi Hotspot อย่างอื่นให้มาเป็นมาใช้ของ Baidu WiFi Hotspot นั่นเองนะครับ ก็ ในค่ำคืนนี้ขอขอให้เพื่อนๆนั้นฝันดีนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ